จะมาแนะนำเรื่องการขับรถให้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้อยคนมากนะครับที่จะรู้เคล็ดลับเรื่องนี้นะครับ ถึงแม้อาจจะรู้แต่ก็เส้นผมบังภูเขานะครับ ซึ่งทางขนส่งเองก็ไม่เคยอบรม และก็ไม่เคยแนะนำไม่เคยบอกด้วยนะครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ชีวิตโดยตรงของผมเลยนะครับ ก็อยากจะมาแชร์ความดีๆนะความรู้ดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ข้อแนะนำนะครับก็คือเมื่อไรก็ตามที่คุณขับรถไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ ก็แล้วแต่นะครับ เมื่อไรก็ตามที่คุณขับรถไปแล้วเจอถนนเปียกนะครับ ให้คุณยกคันเร่งทันทีนะครับ ให้เหลือความเร็วอยู่ที่ถ้าเป็นรถเก๋งรถปิกอัพก็ให้เหลือความเร็วอยู่ที่ร้อยไม่ไม่เกินแปดสิบนะครับ ไม่เกินแปดสิบนี่จะปลอดภัยที่สุดนะครับ เราก็รักษาระดับความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ฝนหยุดตกถนนแห้งเราก็เพิ่มความเร็วได้นะครับ อันนี้จะเป็นเทคนิคที่ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับ ซึ่งผมใช้ปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ ขอให้เป็นไปโดยอัตโนมัตินะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ถนนเปียกนะครับ ขอให้คุณยกคันเร่งทันที และทำแบบนี้นะครับ ให้เป็นอัตโนมัติเลยนะครับ